เป็นไงครับลูก
อร่อยมากๆเลยครับ
ชื่นใจแย่ป้าเธอ
ได้
ฮัลโหล
สวัสดีครับมามีเป็นต่ออยากกินราดหน้าหมี่กรอบ
อือหือ
เดี๋ยวเราจะทำแบบรวดเร็วเวลาจำกัด
ทำเองที่บ้านนะคะ
ทำเองง่ายๆเราก็ไอ้นี่ก่อนเลยเดี๋ยวทอดหมี่กรอบก่อน
เคยทำให้ลูกกินแล้วพอไปซื้อข้างนอกกินลูกบอกว่า
ของเครื่องไม่อร่อย
<laughs> เลยตกเป็นหน้าที่ของป๊าป๊าที่จะต้องทำนะคะ
ได้นี่ก็เตรียมง่ายๆไม่มีอะไรเดี๋ยวเราใส่น้ำมันรอละลายไว้ก่อน
ใส่เยอะๆเลยนะ
ใช่
ใส่น้ำมันเยอะๆเพราะว่าป๊าจะทอดหมี่ใช่ไหม
ทอดหมี่ เติมอีกหน่อยดีกว่าเพื่อความชัวร์นี่ แล้วก็เดี๋ยวเรามาแยกหมี่ไว้ก่อนเนี่ยก้อนหนึ่งเราก็จะมาแกะก่อน แกะเป็นเส้นออกไป
อันนี้ป๊าจะทอดสองรอบใช่ไหม
เวลาทอด ใช่กระทะลูกขนาดนี้มันจะทอดประมาณ2 ครั้งมันจะดีถ้าใส่เกินไปมันจะเครียดเส้นจะไปเกาะเป็นก้อนแล้วมันก็จะ
อื
ไม่พองเดี๋ยวกันแบ่งครึ่งให้ประมาณเท่าๆกันก่อน
ม
ได้แล้ว บะหมี่กรอบชามหนึ่งก็ก้อนเดียวพอทอด 2 รอบ
อือหือ
เดี๋ยวก่อน อุ้ยน้ำมันยังไม่ร้อน
โอ้ก้อนเบ้อเร่อขนาดนี้อะ
ใช่ เพิ่มความร้อนเพิ่มความร้อน
อันนี้ใช้ไฟเท่าไหร่อ่ะ
อ๋อนี่ใช้ไฟเร่งสุดเดี๋ยวละลายมันเดี๋ยวก็ลดไป1,200เหมือนปกติ
อ๋อก็ใช้ไฟกลางๆปกติใช่ไหมทอดหมี่
ใช่ใช้ไฟกลางๆปกติไม่ต้องแรงมากไม่แล้วก็ต้องไม่อ่อนมาก
อืม
มันกำลังดีดูแค่น้ำมันร้อนนั่นแหละเดี๋ยวเราก็ปรับลงมา
อืม
นี่ เครื่องปรุงเราเตรียมไว้แล้วมีเต้าเจี้ยว นี่เต้าเจี้ยวไว้ทำน้ำราด
อือหือ
กับแป้งมันแค่นี้เอง
แล้วไม่ใส่น้ำเหรอแป้งมันอ่ะ
ก็เดี๋ยวก็ใส่น้ำนี่ไงแต่ตอนนี้ยังไม่ได้ใส่เดี๋ยวค่อยรอก็ได้
อ๋อ อืมเรื่อง
พอรู้เรื่องรู้เรื่อง นี่เดี๋ยวเราก็ทอดเกี๊ยวเอาไว้เขาเลยนะเอาไว้โรยหน้าด้วย
หรอ
ใช่ อ่ะ
<laughs>
ก็เหมือนมีกรอบราดหน้าแล้วก็เอามีเกี๊ยวโรยไง
เออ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 
เออใช่ไหมล่ะ นี่มันน้ำมันมันร้อนช้านิดนึงเมื่อกี้เราลืมเปิดน้ำมันไว้ก่อน
ทำง่ายๆนะเราทำกินเองอาจจะแบบไม่ได้เครื่องแบบเยอะแยะอะไรมากมาย
ไม่ต้องไงก็ในตู้มีอะไรก็แค่นั้นนี่ไงเดี๋ยวเราก็ทำกับหมูสไลด์ก็ใส่ลงไปเลยตอนต้มง่ายๆหั่นให้ก็ได้
หั่นให้ลูกด้วยดิ ลืมลูกไม่กินหมูชิ้นใหญ่
อ๋อใช่ใช่ โอ้โห เต้าเจี้ยวของเก่าหมดพอดีนี่เปิดซิงขวดใหม่เลยเนี่ย
เปิดรอเลย
เอา ดังโละเลยดังโละเลย
เต้าเจี้ยวก็เอาแต่น้ำนะลูกไม่กินถั่วในเต้าเจี้ยว
ใช่เดี๋ยวตอนตักใส่ค่อยตักถั่วออกเนี่ยเยอะเยอะ นี่ไง นี่
ได้แล้วเหรอ
ละลายหมดแล้วแต่ยังได้ป่ะไม่รู้เดี๋ยวลอง test หน่อยลอง test หน่อย
อือหือ
ถ้าเกิดไม่ชัวร์ลอง test เอาพอได้แล้วเกือบได้แล้ว
ได้ยังต้องรออีกนิดนึงเหรอ
รออีกนิดนึงรออีกนิดนึง
มันจะต้องฟูขึ้นมาเลยเหรอหรือว่ายังไง
ใช่มันต้องฟูขึ้นมาเลยไม่งั้นเดี๋ยวมันไม่กรอบ
อืม
ป่ะมันจะไม่กรอบ
อืม
อันนี้จริงๆป๊าหมึกก็ดูออกนะแต่เผื่อบางคนดูไม่ออกไง
อือฮึ
ก็ใช่เงี้ยเดี๋ยวลงไปเหมือนพอมองเอ๊ะลองร้อนละใส่เงี้ย ถ้าอย่างเงี้ยเกือบใช้ได้อีกแป๊บหนึ่ง
ถ้าน้ำมันมันไม่ได้ที่หมี่มันจะไม่กรอบใช่ไหม
ใช่มันไม่กรอบเป็นเดี๋ยวนี้ นะเนี่ยเกือบละ ดูอีกทีหนึ่งน่าจะใช้ได้ละ เห็นไหมเสียงมันดังผิดกันเลยป่ะ
เออใช่ใช่
เห็นว่าเนี่ย เราพอเราตักขึ้นมาไอ้นี้สำหรับคนที่แบบไม่ชัวร์ นะมันกรอบขึ้น ได้ที่แล้วได้ละ
ได้ยัง
เดี๋ยวใส่ไปแล้ว
มันจะฟูเลยใช่ไหมโอ
เนี่ยบ้าน
้
เราก็เขี่ยกระจายกระจายกระจายมัน นี่เราพอได้ปุ๊บก็รีบกลับด้วยนะอย่านานเกินไปเดี๋ยวไหม้เห็นไหม มันจะเริ่มเหลือง โอ้ยแม่เหลืองแล้วปุ๊บแค่นี้ก็ขึ้นแล้ว มากกว่านี้เดี๋ยวไหม้
<laughs>
ก็เหมือนถ้าเส้นมันใหญ่ไปข้างในมันจะเป็นเขาเรียกเหมือนสุกไม่ทันป่ะนี่เหมือนแบบข้างในยังพอดูเหลืองอยู่นั่นหน่อยเลย
อืม อือหืออือหือ
ข้างนอก เขาเรียกนะเหลืองเยอะเหลืองเยอะ
อืม ใส่ถ้วยไว้ให้ลูก
ใส่ถ้วยไปเลย สองไว้ เนี่ยต้องกระจายมันจะได้
อุ้ยติด
ติดไม่เป็นไร เราต้องรีบกลับปึ๊บ
อ้าว
แม่ไม่เป็นใจไม่เป็นใจ
ติดอะมันติดตะหลิว
ไม่เป็นไร ได้ละได้ละ เอาขึ้นเลยเอาขึ้นเลย มากกว่านี้เดี๋ยวไหม้
อีกนิดนึงก็จะใส่นะ
ช่วงจังหวะรอ
อืม
ได้แล้วนี
นี่
ได้มีกรอบมาแล้ว
่ เรื่องอาราม
จริงๆให้เหลืองอาหารต้องมีจริง
น้ำตาลน้อยหน่อย
ๆนี่เราทอดเกี๊ยวไว้สัก5 แผ่น เอาไว้ราดนะเอาไว้วางข้างหน้า
อือหือ
ทอดทั้งแผ่นนี้เลย เอาก็ปุ๊บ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  ถ้าทอด2 แผ่นต้องใช้ฝีมือหน่อยนะ
ทำไมอ่ะ
เผื่อบางทีฝีมือน้อยแต่ไม่ นี่ เกี๊ยวมันคุมง่ายเห็นป่ะสีเหลืองสวยเลย ได้แล้ว มันขึ้นมาด้วยมันจะได้แบบโอ้ฟูสวย พอเริ่มเหลืองปุ๊บก็ขึ้นเลย เดี๋ยวมันมีช่วงเวลาเซตตัวของมัน
นี
อื่ม
กินหมดไหมคะลูกชายกินหมดไหมคะ
โอ้โหลูกชายบอกไม่เคยเหลือ
<laughs> ไม่เหลือ
ไม่เคยเหลือปิดเจ้าเสร็จแล้ว
เย้
ได้เขาเรียกไงนะได้เครื่องแล้วได้เครื่องแล้วต่อไปก็น้ำ
อือฮะ มา
มาเราทำน้ำต่อปีกกระทะปีกกระทะเมื่อกี้เอาไว้ทอดอย่างเดียว นี่
อันนี้ทำน้ำราดหน้าแล้วใช่ไหม
เราใช้ น้ำราดหน้าแล้ว ใส่น้ำลงไป นี่
เยอะขนาดนี้เลยเหรอ
ใช่เยอะขนาดนี้เลย
อืม
แล้วก็รอเดือด
หั่นหมูหั่นหมู
โอ้หั่นหมูแหมลืมเลยอ้าวหยิบยังไม่ได้เอาแป้งออกเลย ไม่เป็นไร เดี๋ยวไปล้างเงินแป๊บนึง
<laughs> มาหั่นหมู
หมูนี่หั่นหมูกัน มีดเราล้างแล้วเห็นเปล่าใช้เสร็จเราก็ล้าง
เพราะลูกไม่กินหมูชิ้นใหญ่นะคะต้องหั่น
ใช่ ต้องหั่นกัน
ลูกกับแม่เหมือนกันไม่กินหมูชิ้นใหญ่
แต่หมูสับไม่กินด้วยนะ <laughs> ไม่กินหมูสับอีกหมูบดก็ไม่เอา
<laughs> หมูสับก็ไม่เอานะหมูบดก็ไม่เอา หมูเป็นชิ้นแต่ไม่กินชิ้นใหญ่
เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย นี่ได้หมูแล้วเดี๋ยวเราก็ ใส่นี่ก่อน
ทำอะไรต่อ
นี่ไง
ใส่เต้าเจี้ยว
ใส่เต้าเจี้ยว
ไม่ใส่ถั่วนะอย่าลืม
นี่ก็เดี๋ยวใส่ในที่ปุ๊บแล้วก็ช้อนถั่วออก ให้ละลายก่อน
อืม น้ำมันยังไม่เดือดเลยอ่ะ
ก็ใส่น้ำลงไปเดี๋ยวรอเดือด
เอาเหรอ
แล้วเต้าเจี้ยวไม่เป็นไร
อ่ะ
เอาถั่วออก
เอาถั่วออกไม่ใช่เอาถั่วกิน
แล้วจะไปไหนทิ้งเสียดายของ
รสชาติเป็นไง
ก็เค็มอ่ะ
อือหือกลิ่นเค็มลอยมากอ่ะ
อันนี้หล่นถือโอกาสทิ้งไป ลำบากเนาะชีวิต กินเยอะละ
มันเค็มอ่ะ
เดี๋ยวก่อน ถือจังหวะรอน้ำเดือดในตัวไง
อืม
มานั่งช้อน
วิถีคุณพ่อ ได้ยังขอบกระทะเม็ดนึงขอบกระทะเม็ดนึง
ขอบนะครับนิดนึง
หมดยัง
หมดไปยังมั้ง โอเคหมดละมันเป็นแค่เศษเล็กๆละ
อือหือ
เอาบีบี้ไป เดี๋ยวพอดีเดี๋ยวพอดี
เดี๋ยวก็ใส่หมูเลย
นะ ถูกใส่หมูไปเลย
นี่ แล้วปกติต้องใส่กระเทียมไหม
ก็ทำปกติก็ใส่กระเทียมใส่อะไรกัน
อืม
เพราะความหอม
อือหือ
บ้านเราไม่ใช้กระเทียมไม่เป็นไร
เอาทำตามที่กินเนาะ
ใช่
ง่ายๆเผื่อใครไม่กินกระเทียมไง
ใช่ แต่จริงก็ใส่ไปจริงๆกระเทียมมันไม่ได้เป็น <coughs> มันไม่ได้เป็นอาหาร มันเป็นแค่เครื่องช่วยทำให้รสชาติอร่อยขึ้นแต่ด้วยความที่เรามีฝีมือเลยไม่เป็นต้องใช้
อืม เอาจ้า
คุย ได้หน่อย
มีฝีมือใช่ไหมเลยไม่ต้องใช้กระเทียมจ้าตามนั้น
ถูก เพราะเหมือนเพราะของถ้ามันหอมอ่ะมันจะรู้สึกความอร่อยมากขึ้นไง
อืม
ของมันเหมือนกันอย่างเงี้ย
อือหือ
แต่ด้วยความที่เรามีฝีมือมากไงเห็นปะเครื่องปรุงเราไม่ต้องใส่เลย
จ้า
นี่ น้ำเต้าเจี้ยวอย่างเดียวนะ
อือหือ
จบ อันนี้ก็แป้งมันนำมาละลายน้ำ โหวิธีของเรามันง่ายมาก เราก็คนแป้งละลายกัน นี่ระหว่างนั้นก็รอหมูเดือดไป
นี่เดือดแล้วควันฉุย
เห็นป่ะ เดือด เห็นป่ะน้ำเราก็ไม่ได้อะไรมากเลยแค่น้ำกับเต้าเจี้ยว
ๆอือหือ
แล้วก็ใส่หมูเดือดแล้วก็ใส่แป้งถ้าใครชอบกินผักอะไรก็ใส่ไปแล้วกัน
ใช่ใช่ใช่
ช่วงนี้เรางดหน่อย กระหล่ำดอกแพง
แพงมาก โลเท่าไหร่นะวันนั้นไปถาม
120 บาท
อื้อหือซื้อหมูกินเถอะ
<coughs> ซื้อหมูกินแล้วกัน ใส่มันเลย นี่
นี่
ของเราที่ใส่แป้งเยอะเป็นต่อบอกชอบข้นๆ นี่ไม่ต้องใส่อะไรเพิ่มเลยนะ น้ำกับเต้าเจี้ยวพอละ
นี่มันข้นมากเลยเนี่ย
ลูกชายก็ชอบแบบนี้
อืม
อาจจะเพราะลูกชายชอบแบบนี้มั้งไปเลยนี่ร้านก็เลยไม่อร่อย เหมือนพ่อเคยทำแบบนี้ไง
อืม ไปกินข้างนอกน้ำมันไม่ข้นเนาะ
ใช่ เมื่อก่อนเคยกินนี่ก๋วยเตี๋ยวเนื้อสับไงแล้วเขาจะทำเป็นน้ำราดแบบอย่างเงี้ยเหมือนราดก๋วยเตี๋ยวมาแบบข้นๆอย่างเงี้ยแบบโอ้รู้สึกว่าตอนนั้นชอบสมัยก่อนกินแถวท่าพระจันทร์มั้งนานละ
อืม เหรอ ก๋วยเตี๋ยวเนื้อสับอะนะ
หลายสิบปีแล้ว ใช่
ทำไมเขาต้องทำน้ำข้นอย่างนี้อะ
ก็ไม่รู้ว่าอาจจะเป็นสูตรร้านเขามั้งโอ้ยป๊าหมึกกินตั้งแต่ตอนเป็นเด็กๆยังไม่รุ่นเนี่ย30 กว่าปีแล้ว ไม่รู้ร้านป้าก็คงไม่อยู่แล้วมั้ง
อืม
ตัวเองยังแก่ขนาดนี้ตอนนั้นเป็นเด็ก
ที่ไหนนะที่ไหนนะ
แถวท่าพระจันทร์สมัยก่อนนานมากแล้วมีร้านอยู่ก๋วยเตี๋ยวเนื้อสับจำชื่อไม่ได้แล้วล่ะ
อ๋อ เผื่อใครเคยกิน
เขาจะเป็นร้านเหมือนข้นๆเหมือนอย่างเงี้ยแต่เขาบอกเป็นก๋วยเตี๋ยวนะ ไม่ได้เป็นราดหน้าเด็กคนอย่างนี้เลย
อืม อืมใส่แป้งอย่างนี้เลยใช่ไหม
ใช่ โอ้โหราดมา เรียบร้อย นี่เมนูง่ายๆใช้เวลาไม่นานเห็นป่ะ
นานอยู่
แป๊บเดียวเอานานอยู่เหรอ
<laughs> อ่าฮะ นี
ไม่มันนานตรงที่เราทอดไอ้นี่หรอก
่
ทอดเส้น ถ้าเกิดเราไม่ต้องกินเส้นก็แป๊บเดียวก็เสร็จเห็นป่ะ
จ้ะ
ง่าย
นี่ได้แล้วมื้อนี้ของลูกชาย
เรียบร้อยแล้ว ของเป็นต่อ
แล้วเจอกันคลิปต่อไป
คลิปต่อไปบ๊ายบายครับ
บ๊ายบายค่ะ